โอเคมา อ่ะโอเค มาเมื่อกี้ไม่มีปัญหานะทุกคนผมเลยมาสายนิดนึงนะแต่จริงๆแล้วแค่ต้องปิดปิดเปิดแอปโปรแกรม live stream ใหม่ก็หายแล้วแหมกูนั่งโมโหตั้งนานว่ามันเป็นบ้าอะไรวะใหม่กูทำไมถึงใช้ไม่ได้สักทีหนึ่งอ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่มออกไปให้หน่อยนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเอ่อเป็นกราฟิกให้ทุกคนเห็นให้ทุกคนทราบนะฮะ ว่าใครได้ลงอะไรไงบ้างนะครับผม สักครู่นะเสื้อแจ่มมากเลยบางสวัสดีครับผม เดี๋ยวขอเช็คก่อนตรงหรือเปล่านะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ อ่ะโอเค ทำไมแม็กควายถึงได้เป็นกัปตันอยู่ครับก็เขาเป็นตั้งแต่ทีแรกแล้วไงฮะ เอ่ออ่ะโอเคร้อยคนแล้วร้อยสี่คนคุณผู้ชมครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่มออกไปให้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองฝ่ายให้ทุกคนเห็นกันนะครับจะได้เห็นกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับผมว่า ใครได้ลงใครไม่ได้ลงอะไรไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อน ขอดึงรูปมาก่อนนะฮะเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะครับผมใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับใครอยากส่งดาวมาทักทายกันจัดมาให้หน่อยคุณผู้ชมครับผมเอาเลิกเอาชัยให้เด็กพีให้แมนอยู่ในค่ำคืนนี้จัดมาให้ว่องจัดมาให้ไว เอ่อบางครับผมดูในไลฟ์เฟซไม่ได้มันระงับไม่ให้ใช้ผมดูไปทำผิดกฎเฟซมามาเลย ประพฤติตนไม่ดีหรือไง <laughs> อย่างนี้แหละ Facebook แม่งเรื่องมาก อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงรูปมาแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะครับว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองฝ่ายนะครับมีใครอะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอดึงรูปมาแป๊บเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวเราดึงรูปมาจาก โทรศัพท์นะฮะแป๊บเดียวคุณผู้ชมมันเก็บไว้อยู่ในดาวน์โหลดอ่ะโอเครู้เรื่อง นะ ผู้เข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่มออกไปให้หน่อยนะฮะ ใครอยากส่งดาวมาทักทายกันจัดมาให้หน่อยครับผม จัดมาให้หน่อยฮะ เอ่อขอขึ้นรูปแป๊บหนึ่งนะ ปาบ ปาบ ไหนวะ อ่ะนี่มาโอเครู้เรื่องเดี๋ยวขอย่นไซส์ลงมาก่อนอ่ะโอเค จัดไปนี่คุณผู้ชมครับผมมาแล้วนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเรียกได้ว่าเซตเดิมจากวันที่เจอคริสตัลพาเลสเลยก็ว่าได้นะครับผมขึ้นมาแล้วนะครับผมขึ้นกราฟิกมาให้แล้ว นะ อ่ะโอเค ทักทายกันหน่อยคุณผู้ชม กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับสองร้อยคนแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีไลน์แอดบังลีนะครับสามารถกดแอปได้เลยผม pin คอมเมนต์ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม เอ่อ สิบเอ็ดผู้เล่นจริงอยู่ทางหน้าจอของทุกคนแล้วนะครับผมรับชมได้อย่างเต็มตาเลยนะครับผมเรามาไล่ดูเลยแล้วกันว่ามีใครอะไรไงบ้างนะครับผมใครอยากส่งดาวมาในชั่วโมงนี้จัดมาให้หน่อยครับจัดดาวเอาเลิกเอาเลิกเอาชัยให้แมนยูก่อนเตะจัดมาให้หน่อยคุณผู้ชมอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งแบรนดอนวิลเลียมลงได้ไหมครับลงไม่ได้ครับผมมาอเล็กซ์เตเลสแฮร์รี่แม็กควายวิกตอร์ลินเดเลฟเดียโก้ดาโลนะครับหลังสี่ตัวเซตเดิมกับวันที่เจอคริสตัลพาเลสอย่าแล้วอย่าว่าแต่หลังเลยนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเลยก็ว่าได้วันเดียวกับที่เราเจอคริสตัลพาเลสเฟร็ดแม็กโทมิเน่จารันซานโชบรูโน่ฟอร์นันเดสมาร์คัสแรชฟอร์ดคริสเตียโนโรนัลโดหลักๆนะครับมาในระบบสี่ตองสองนะครับผมส่วนมานั่งสำรองเดี๋ยวสักครู่นะ มานั่งสำรองของแมนยูนะครับผมก็มีเอริกบายี่ฟิลโจนเมสันกรีนวูดเจสซี่ลินการ์ดทอมฮีตันลูคชอดีนเฮเดสันดอนนี่วานเดเบกแล้วก็แอนโทนีอเลงกานะครับผม ส่วนฝั่งทางด้านของ Norwich City นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นทิมครูคู่เซนเตอร์เป็นฮานเล่กับโอซานกาบักนะครับ แบ็คขวาแม็กซ์แอรอนส์แล้วก็ แบ็คซ้ายเป็นแกนูลุส เซนเตอร์สามขอโทษทีครับกองกลางสามคนก็เป็นบิลลี่กิลมอร์นะครับเด็กยืมของเชลซี เคนนี่แม็กลินลูคัสรุปแล้วก็ตรงกลางสองตัวเป็นพลัชอ่าพลัชเชต้าอ่าซาเจนแล้วก็หน้าเป้าเป็น จิโมปุกกี้นะครับผมนี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองฝ่ายนะครับวันนี้ Norwich City มาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง แต่ในโซฟาสกอร์เขียนว่า ห้า สาม สอง ในระบบในโซฟาสกอร์เขียนว่า ห้า สาม สอง นะครับผมส่วนแมนยูมาในระบบ สี่ ตอง สอง นะครับ นี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นจริงของทั้งสองฝ่าย เป็นไงบ้างคุณผู้ชมสิบเอ็ดผู้เล่นจริงชุดนี้มันก็เหมือนกับวันที่เราเจอคริสตัลพาเลซนั่นแหละครับผมไม่ได้แตกต่างอะไร บางคิดยังไงแผนนี้ครับส่วนตัวผมชอบครับผมมันก็เป็นแผนใหม่ของ ลุงราฟนะครับลุงราฟแกชอบเล่นสี่ตองสองซึ่งสี่ตองสองเนี่ยเอกลักษณ์ของมันคือมันจะไปโดดเด่นในแดนกลาง นะครับพอเวลาเราบุกเนี่ย มันก็จะ ดันคู่เซนเตอร์ขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะดันสูงนะฮะผลที่มันออกมาบ่อยครั้งมันก็จะเป็นสองเวลาบุกนะสอง สอง สี่ สองทิ้งเซนเตอร์ไว้สองตัวเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ ก็ยืนอยู่สองตัวแต่ว่าขึ้นไปช่วยในแต่ละจังหวะแต่ละโอกาสนะครับจารันซานโชบรูโน่ ฟอร์นันเดสอเล็กซ์เตเลสเดียโกดาโลก็คือ เล่นอยู่ตรงนั้นเป็นกองกลางหมายถึงว่ากองกลางในฝ่ายตรงข้ามมันนะแล้วก็มีหน้าเป้าสองคนมาร์คัส แรชฟอร์ดกับคริสเตียโนโรนัลโดถ้าเราถอดรหัสจากเกมนัดที่แล้วนะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือจาดอนซานโชเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นปีกซ้ายแบบจ๋าๆหรือว่าปีกขวาแบบจ๋าๆนะครับหลักๆที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือเขายืนเป็นเบอร์ number สิบ กับบรูโน่สองคน เล่น number สิบ สองคนเล่นหน้าเป้าสองคนทีนี้ทุกคนไอ้เฮียแล้วใครเล่นปีกกับบัง เนี่ยแหละครับอเล็กซ์เตเลสกับเดียโก้ดาโลมันเลยเด่นมากๆในเกมนัดที่ผ่านมาที่เราเจอกับพาเลสเดียโก้ดาโลกับอเล็กซ์เตเลสก็มีหน้าที่เติมเกมขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับพอมันเติมเกมขึ้นไปค่อนข้างสูงเนี่ยปีกซ้ายปีกขวามันก็ทำหน้าที่เหมือนปีกซ้ายปีกขวานะครับเพียงแต่ว่าเราอัดแดนกลาง อย่างจาดอนซานโชที่มันสามารถเล่นปีกได้แต่ว่าเราโยกมันเข้ามาเล่นในแดนกลางและในบางจังหวะและบางโอกาสบางแทบบ่อยครั้งด้วยมันก็ฉีกไปเล่นทางด้านซ้ายหรือขวาสังเกตจากนัดที่เจอกับพาเลสไม่ยืนตายตัว นะครับไม่ได้ยืนตายตัวเล่นเป็น number สิบ สองคน นะครับมันมีโยกสลับตำแหน่งกันบ้าง เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกับโรนัลโดโรนัลโดก็ไม่ได้ยืนตายตัวเล่นเป็นหน้าเป้าสองคนพอเล่นหน้าเป้าสองคนอีกคนหนึ่งบางทีต้องลงต่ำลงมาบางทีคนต้องขึ้นไปปลาบลาก็ตามแต่ตามสถานการณ์ออกไปนะครับแต่ที่เห็นชัดๆก็คือนัดที่แล้วน่ะโรนัลโดไม่ได้ยืนตายหาตายตัวในแดน คู่ต่อสู้อยู่คนเดียวมันมีมาร์คัส แรชฟอร์ดที่คอยช่วยขยับช่วยดึงตัวประกบด้วย โรนัลโดบ่อยครั้งเราจะเห็นเขาว่าเขาถูกถอยลงมา เพื่อช่วยเชื่อม ให้บอลถึงแรชฟอร์ด บางครั้งแรชฟอร์ดฉีกออกไปซ้ายออกไปขวาแล้วแต่อีกหนึ่งจุดสำคัญก็คือ ในระบบเนี้ยเราเห็นการวิ่งสลับตำแหน่งกันค่อนข้างบ่อยเดี๋ยวบางทีบรูโน่วิ่งออกไปไปอยู่ปีกเฉยเลย นะครับเดี๋ยวอยู่ปีกซ้ายเดี๋ยวอยู่ปีกขวา สิ่งที่มันทำมันก็เกิดขึ้นคือไอ้แผนเนี้ยมันยัดตรงกลางไว้ค่อนข้างแน่น ซ้ายขวาจะเปิดใช่แต่นั่นแหละก็คือหน้าที่ของเตเลสกับดาโล ขึ้นมาขึ้นมาเติมเต็มในจุดที่มันดูหลงเหลงไป พอมันเติมขึ้นมาตรงนั้นแล้วอ่ะ ตรงกลางมันแน่นพอตรงกลางมันแน่นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือตัวเลือกในการออกบอลมันเยอะขึ้น พอตัวเลือกในการออกบอลมันเยอะขึ้น บอลมันจะโฟลว์บอลมันถ่ายเทได้ พอบอลมันถ่ายเทได้มันสามารถดึงตัวประกบออกมาและเปิดช่องให้เราเอ่อเข้าโจมตีคู่แข่งต่อไป นี่แหละคือเอกลักษณ์ของ สี่ตองสอง นะครับ วันนี้เฟสจะทำคอนเทนต์อะไรไหมครับไม่รู้เหมือนกันนะ เออ นะฮะส่วนถ้าถอดรหัสจากเกมนัดที่แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นกันก็คือเรื่องความขยันของทั้งทีมหรือว่าการเล่น pressing เริ่มดูดีขึ้นเยอะเลย นะครับโดยเฉพาะครึ่งชั่วโมงแรกเหมือนที่ลุงราฟกล่าวครึ่งชั่วโมงแรก press กันได้อย่าง แม้กระทั่งลุงราฟก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าเฮ้ยพวกมึงสามารถ press ได้ขนาดนี้แต่พอหลังจากสามสิบนาทีแล้วปุ๊บมันเริ่มดูแผ่วๆไปก็เข้าใจได้เพราะว่านักเตะชุดนี้ไม่เคยเล่น pressing มาก่อนพอมาเล่น pressing มันอาจจะเหนื่อยมันกินพลังมันใช้ปอดเยอะเข้าใจได้วันนี้ผมคิดว่า รูปเกมเราน่าจะดูดีขึ้นพอสมควรเลยแหละ นะครับเนื่องจากว่านักเตะชุดนี้เนี่ยมีเวลาพักมีเวลาซ้อมมีเวลาเข้าใจกับระบบการเล่น ผมคิดว่าวันนี้มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงมานั่งอ่านคอมเมนต์กันดีกว่านะครับผมเมื่อกี้มีคุณวิรพัฒน์ยี่สิบดาวขอบคุณมากครับผมขออภัยที่ไม่ได้อ่านเมื่อกี้นะฮะจัดไปครับผมจัดไปครับสงสารดอนนี่ดอนนี่ก็เป็นตัวสำรองเหมือนเดิมนะครับถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปก็คงย้ายออกจากแมนยูยาวๆนะครับก็ขอให้มันไปได้ดีแล้วกันถ้าย้ายนะฮะ Norwich จะรับลึกไหมครับเจอกับทีมเราผมคิดว่ารับลึกอยู่แล้วล่ะฮะ วันนี้ตอนนี้ได้ลงแน่สำรองอืม เอ่อบางคิดถึงวารานไหมครับ คิดถึงวารานไหมหมายถึงยังไงอะ คิดถึงวารานไหมถ้าเราดูฟอร์มจากลินเดเลิฟนัดที่เจอพาเลตนะครับผมพูดตรงแล้วไม่คิดถึงครับเฉยๆเลยนะฮะ อืมเฉยๆเลยเพราะลินเดเลิฟล่าสุดที่เจอพาเลตนะครับถือว่าเล่นดีมากๆเลยในการดันสูงขึ้นมาโอเคเลยแหละอ่ะทุกคนทุกคนว่าไงครับแผนนัดแผนนี้สี่ตองสองทุกคนพอเข้าใจแผนนี้ของลุงราฟหรือยังส่วนตัวผมมองว่าจากนัดที่แล้วที่เราเจอพาเลตอ่ะอย่างน้อยสิ่งที่เราได้เห็นก็คืออาจจะชนะแค่ หนึ่งศูนย์ ก็จริงแต่อย่างน้อยความชัดเจนในการเล่นหรือว่า สิ่งที่มันแสดงออกมาคือว่าแมนยูอยากจะเล่นแบบไหนมันเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นนั่นแหละคือจุดที่ผมมองว่า เป็นอะไรที่โอเคมากๆเลย นะครับผม ทีนี้เรามาอัปเดตเอ่อเรื่องของ ตัวบาดเจ็บกันดีกว่านะครับแอนโทนีมาเซียลมีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับปอป็อกบายังเที่ยวเอ่อเที่ยวเกาตูดเกากระโปกอยู่ดูไบนะครับผมราฟาเอลวารานก็ยังเจ็บอยู่แต่สามารถซ้อมกับทีมได้แต่ทุกคนต้องเข้าใจด้วยครับว่าซ้อมกับทีมไม่ได้แปลว่ามึงฟิตลงเล่นนะครับเช่นเดียวกับเอลิสันคาวานี่สามารถซ้อมกับทีมได้แต่ยังไม่ฟิตพอลงเล่นนะครับแอรอนวานบิซาก้านัดที่เจอกับยังบอยส์ใน ยู ซี แอล นะตอนเป่านกหวีดหมดเวลานะจังหวะสุดท้ายนะก็คือ เอ่อตอนที่มันล่วงออกจากสนามไปแล้วไปกระแทกกับ ขอบสนาม เอ่อข้อมือกับเข่าได้รับอาการบาดเจ็บวันนี้ก็ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับทั้งหมดห้าคนที่ไม่สามารถลงเล่นได้มาเซียป็อกบารวารานเอลิสันคาวานี่และก็แอรอนวานบิซาก้านะครับผมทีนี้ผมขออนุญาตทบทวนเร็วๆนิดนึงนะวันนี้วันนี้ผมมาสายผมขออภัยทุกคนจริงๆเพราะว่าเอ่อไมค์มันมีปัญหาทีแรกนะครับแต่สรุปสุดท้ายแล้วไมค์ไม่ได้มีปัญหานะครับผิดที่กูเอ่อแอปมันมีปัญหานะกูแค่ปิดเปิดแอป live stream ใหม่มันก็สามารถใช้ได้ปกติกูโคตรโง่เลย <laughs> นะฮะ อัปเดตเรื่องข่าวบทสัมภาษณ์ของลุงราฟนิดนึงนะครับผมได้อัปเดตบทสัมภาษณ์ของลุงราฟไปไม่รู้มีใครได้เห็นหรือว่าใครได้อ่านแล้วหรือยังนะครับผม ก็เป็นเรื่องของกรณีที่ว่าสัญญานักเตะที่กำลังจะหมดลง นะฮะ ลุงราฟพูดยังไงครับ ลุงราฟบอกว่าถ้ามึงไม่มีใจเล่น กับแมนยูก็ไม่ต้องเล่น ลุงราฟบอกว่า ไม่จำเป็นต้องไปนั่งง้อใคร เพื่อที่มาน้าวโน้มให้เขาอยู่ต่อกับแมนยูให้ได้ ไม่มีเหตุผล สโมสรนี้ ยิ่งใหญ่เพียงพอที่จะไม่ต้องมานั่งง้อคน ลุงราฟพูดตรงๆเลยครับเอาจริงนะผมก็ปรับอารมณ์ไม่ทันเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้เราเจอน้าโอเล่มาที่ค่อนข้างที่จะโลกสวยแล้วก็พูดดีปกป้องนักเตะปกป้องสโมสรอะไรก็ว่าไปเพื่อไม่ให้มันเสียบรรยากาศนะครับแต่ลุงราฟเด็ดขาดครับผมไม่อยากอยู่มึงไปลุงราฟหมายถึงใครผมไม่รู้ผมไม่ฟันธงผมไม่การันตี แต่ที่แน่ๆที่เจ็บตอนนี้และไม่ได้อยู่อังกฤษ ป๊อกบา นะครับ ปัญหาเรื่องมากในการต่อสัญญาก็คงหนีไม่พ้นป๊อกบาหรือเปล่าไม่รู้ มาเซียล เป็นอีกหนึ่งคนที่ฟาบริซิโอโรมาโน ออกมายืนยันนะครับว่าแอนโทนีมาเซียลไม่อยากอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป อันนี้โรมาโนออกมายืนยันเองเพราะฉะนั้นผมคิดว่า คำพูดของลุงราฟ น่าจะสื่อไปถึงแอนโทนีมาเซียลมากกว่า ป็อกบาไหมไม่รู้ ค่อยไปว่ากัน แต่ความรู้สึกผมผมคิดว่าแกน่าจะเพ่งเล็งไปที่แอนโทนีมาเซียล อืม โอ้พี่ธนกรสามร้อยดาวขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับพี่ธนกรบอกว่าอยากเห็นทีมชนะสักอ่าสี่ห้าลูกสักนัดเอ่อเถอะครับผมผมว่าวันนี้นะ ผมว่ามีโอกาสถึงสามลูกเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งว่าเอ่อ ปีนี้เนี่ยนอริชเสียกี่ลูกเดี๋ยวสักครู่นะ นอริชเสียเยอะสุดแล้วทุกคน นอริชติดลบยี่สิบสามผมกะไว้แล้วก่อนที่ผมดูผมว่านอริชเสียเยอะสุดแล้วก็ใช่ด้วยก็คือบวยนอริชเสียประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะตอนนี้ นอริชเสียประตูเยอะที่สุด เอ่อ ทำไมมันดูแบบว่าประตูที่เสียนั่นไม่ได้วะ อ่ะช่างมัน วันนี้ผมคิดว่ามีโอกาสยิงถึงสามลูกขึ้นไป อ่ะจริงๆเลย เพราะด้วยความหลวมของ Norwich ถึงแม้ว่าจะเล่นหลังห้าก็ตามแต่ผมคิดว่า ควรน่าจะยิงได้ นะฮะ เอ่อ ทีนี้เรามาดูคู่อื่นกันบ้างดีกว่าทุกคนครับว่าคู่ที่จบไปแล้วเมื่อหัวค่ำในวันนี้มีใครอะไรยังไงบ้างนะครับผม เอ่อคู่อื่นนะฮะก็มีเตะกันไปเบรนท์ฟอร์ดกับวัตฟอร์ดก็คือเตะเมื่อคืน เมื่อคืนตอนตีสามนะเบรนท์ฟอร์ดชนะวัตฟอร์ดไป สองหนึ่ง วันนี้ก็มีซิตี้ชนะวูฟไป หนึ่งศูนย์ อาร์เซนอลชนะเซาท์แฮมป์ตันเป็น สามศูนย์ เชลซีชนะลีดส์ยูไนเต็ด สามสอง นะครับลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่าไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาจบสุดท้ายด้วยเกมของเราในค่ำคืนนี้ Norwich กับแมน ยูไนเต็ด ปิดค่ำคืนนี้ด้วยแมนยูครับผมมานั่งอ่านคอมเมนต์กันดีกว่านะก่อนที่จะลงไลฟ์เอ่ออีกสิบสามนาทีบอลจะเตะแล้วตอนนี้วันนี้ผมมาช้านิดนึงผมขออภัยจริงเพราะว่าทีแรกมันมีปัญหาเรื่องไลฟ์นะครับแต่ไปๆมาๆไม่ได้มีปัญหานะฮะคอมกูมีปัญหานี่เองอ่าคุณวาเทบอกว่าผมดูเกมแมนซิกับคู่ลิเวอร์พูลนะทั้งเกมของวูฟเอ่อแพ็คแน่นมาก แต่ซิตี้ก็ไม่คมเองวูฟเอ่อเราอาจจะพอเจาะได้นะแต่พอมาดูเกมซิตี้กับแอสตันวิลล่าผมรู้สึกเป็นห่วง เอฟ เอ ครับรู้สึกว่าแอสตันวิลล่าครึ่งหลังแกะ pressing ได้ดีมากเอ่อถ้าใน สองสาม เกมเรายังไม่สามารถทำเท่าลิเวอร์ได้เราแย่แน่ครับถึงทั้งวูฟและแอสตันวิลล่าทั้งคู่แพ้ หนึ่งศูนย์ เอ่อเล่นบอลนอกบ้านแถมแพ้เพราะจุดโทษทั้งคู่ด้วยเออ เอ่อคุณซันเซอร์ชนะ สามศูนย์ นะผมสั่งให้รับจัดไป สี่ศูนย์ ครับผมจัดไปนะฮะเอ่อเสียดายฝีเท้ามาซียาว เอ่อครับเท้าดีจริงแต่ติดที่ทัศนคติการเล่นนะแต่ป๊อกบาเอ่อผมมองคนหนึ่งไม่เสียดายเลยดีใจด้วยซ้ำที่มันจะไปอืม มาครับทีมนำนัด กลับมายิงจุดโทษหรือเปล่าหมายถึงอะไรอ่ะ เอ่อ ทายสกอร์ครับแมนยูอ่ะคุณผู้ชมก่อนลงไลฟ์ทายสกอร์กันดีกว่านะผมมาแป๊บเดียวจริงๆเพราะว่ามันที่แรกมีปัญหาเรื่องไลฟ์บอลจบเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อคุณผู้ชมเรามาคุยกันยาวๆหลังบอลจบนะฮะนี่แต่ผมมาจอบไปซื้ออะไรกินซื้อทุยซื้ออะไรกินผมว่าทันไหมเนี่ย เหลือแค่สิบนาที กินอะไรดีวะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน ทายสกอร์ก่อนบอลเตะคอมเมนต์เข้ามาครับผมใครอยากส่งดาวมาเอาฤกษ์เอาชัยให้แมนยูในค่ำคืนนี้จัดมาให้หน่อยคุณผู้ชมนะขอให้มันเหนาะๆหน่อยครับวันนี้ผมขอทายสกอร์นะครับผมคิดว่า เราเก็บคลีนชีทได้ในค่ำคืนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจ ในเรื่องของเอ่อเกมรับที่ถูกปรับปรุงกันมาแล้วก็ เอ่อเกมรุกที่นอริชอาจจะไม่ได้บอกไม่ดีแต่ อาจจะไม่คมเพียงพอคุณภาพในการจบสกอร์อาจจะยังไม่ดี เท่าที่ควรผมขอเดานะครับวันนี้น่าจะ เก็บคลีนชีทได้เพราะเป็นเป้าหมายแรกของลุงราฟด้วยซ้ำว่าต้องการเก็บคลีนชีทนะฮะ ส่วนสกอร์ยิงผมขอเดานะครับว่า ชุดใหญ่เล่น เจอนอริชระบบใหม่เจอพาเลทที่ เล่นดีกันอยู่แล้วแต่ก็เสือกเล่นดีกลับใส่ ผมคิดว่านะ สี่ศูนย์ กูเดาแบบขาดลอยเลยแล้วกันผมขอเดา สี่ศูนย์ ครับผม เจ็ดสิบประตูตอนหนึ่ง ผมขอเดา สี่ศูนย์ นะฮะ จบ หวังว่าน่าจะยิงถึง บางจริงไหมที่ลุงรักบอกว่าไม่ต้องง้อนักเตะถ้าไม่อยากอยู่แมนยูจริงครับแกพูดในบทสัมภาษณ์ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยครับ มันไม่ใช่ข่าวครับผมมันเป็นการพูดของลุงราฟโดยตรงเลย อืม จัดไป ผมขอดาว สี่ศูนย์ เดาว่าใครยิงแล้วก็ได้ขอเดาคนยิงนะซานโชแรชฟอร์ด ซานโช แรชฟอร์ด พิโดเบิล สี่ลูกผมขอเดาแบบนี้แล้วกันซานโชแรชฟอร์ดพิโดเบิลบรูโน่แอสซิสสองลูก ผมขอเดาแบบนี้จัดไปคุณผู้ชมหลังบอลจบเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ นะครับผม บอลจบเดี๋ยวกลับมาเจอกันณชั่วโมงนี้ปล่อยทุกคนไปซื้อนงซื้อน้ำซื้อขนมซื้อขนมมาเตรียมตัวรอดูบอลกันดีกว่านะฮะบอลจบเดี๋ยวมาเจอกันค่ำคืนนี้ผีต้องดุผมเดาไว้ สี่ศูนย์ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ